ใครที่กำลังมองหาผู้ค้ำประกันสินเชื่ออยู่มาฟังคลิปนี้ เพราะว่าล่าสุดครม.เห็นชอบให้จัดตั้งสถาบัน NaCGA แล้วค่ะ นโยบายสำคัญสำคัญของกระทรวงการคลัง นอกจากเรื่องของ Digital Wallet ที่หลายคนให้ความสนใจแล้ว เขายังมีเรื่องของระบบสถาบันการเงิน ที่จะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการจัดตั้งธนาคารไร้สาขาหรือว่า Virtual Bank ที่คาดว่าจะเริ่มเปิดให้บริการได้ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และล่าสุดค่ะคือการจัดตั้งสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาติ ที่เพิ่งผ่านความเห็นชอบมาจากครม.สดๆร้อนๆ จากการประชุมครั้งที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาตินี้เขามีชื่อเรียกสั้นๆว่า NaCGA ค่ะ ซึ่งเป็นสถาบันค้ำประกันความเสี่ยงสินเชื่อสำหรับวิสาหกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมหรือว่า SME แล้วก็สำหรับประชาชนทั่วไปอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็เพื่อช่วยให้กลุ่มคนเหล่านี้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายมากขึ้น ในอัตราค่าธรรมเนียมที่อยู่ในระดับต่ำ เนื่องจากว่ารัฐบาลและผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อจะช่วยกันสมทบรายได้เข้ามาบางส่วนนั่นเองค่ะ ซึ่งนายเผ่าภูมิโรจนสกุลก็เคยอธิบายเอาไว้ค่ะว่า สถาบัน NaCGA เป็นนิติบุคคลในสังกัดหน่วยงานของรัฐ ที่มีการค้ำประกันโดยตรง โดยมีหน้าที่ประเมินความเสี่ยงด้านเครดิตของลูกหนี้ ตั้งแต่การตรวจสอบข้อมูล การประเมินความเสี่ยงเป็นรายบุคคล รวมไปถึงการคิดค่าธรรมเนียม แล้วก็การค้ำประกันอิงตามระดับความเสี่ยงของลูกหนี้ในแต่ละราย หลังจากนั้นก็จะทำการอนุมัติแล้วก็ออกหนังสือค้ำประกันให้กับผู้ขอสินเชื่อค่ะ เพื่อนำไปยื่นกู้กับสถาบันการเงิน โดยสถาบันการเงินก็สามารถที่จะปล่อยสินเชื่อให้ได้ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าผู้ขอสินเชื่อได้รับการค้ำประกันความเสี่ยงมาจาก NaCGA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโดยขั้นตอนต่อไปค่ะ กระทรวงการคลังเขาจะทำการร่างกฎหมายเพื่อจัดตั้งสถาบัน NaCGA ร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน หก เดือนหลังจากนี้ค่ะ ประเด็นนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีเขาก็มองว่าจะทำให้บรรดาธนาคารกล้าที่จะปล่อยสินเชื่อกันมากขึ้นค่ะ และจะทำให้ความเสี่ยงเรื่องหนี้สูญลดน้อยลงด้วย โดยแนะนำหุ้นเด่นในกลุ่มก็คือธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนหรือว่า เค แบงก์ แล้วก็ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือว่า เค ที บี ค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่น่าสนใจไม่น้อยเลยละค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินตามที่โบรกคาดเอาไว้แล้ว ยังช่วยให้ประชาชนเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น และยังเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ซึ่งก็ถือเป็นกลุ่มที่มีส่วนสำคัญในการช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วก็การจ้างงานภายในประเทศอีกด้วยค่ะหลังจากนี้ก็ต้องมารออัปเดตรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากการจัดตั้งสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาติหรือว่า NaCGA ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ